อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่คือบ้านอาคมนะครับ อยู่กับผมนะพี่เข้มเข้มมณีวัฒน์เช่นเคยนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ เราจะดูดวงกันนะครับ ผ่านคลิปโดยการใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลศาสตร์การทำนายอื่นๆนะครับ วันนี้อยากรู้ว่าใครจะมาส่องเราบ้างนะครับ topic ของเราก็คือ ใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆ เรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ เป็นคนที่ถูกตาต้องใจเราหรือเปล่า เป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะครับ จะได้เตรียมตัวนะ เตรียมตัวมีแฟน เตรียมตัวสละโสด หรือบางคนมีคู่อยู่แล้ว หรือบางคนรู้สึกว่าคนที่มาส่องเราไม่ใช่คนที่โดนใจนะครับ ก็เตรียมตัว skip ผ่านคนนี้ไปก็ได้นะ เราก็จะได้ไม่ คือ คือรับไว้แต่ความรู้สึกดีๆ อ่ะ เอามา affirm ว่า เอ้ย เราเป็นคนหน้าตาดี เรามีคนชอบ เราเป็นคนมีค่า นะ มีคนมาชอบ มีคนมาเห็นด้านดีๆของเราอ่ะ เขาก็ต้องประทับใจ มันก็เป็นเรื่องถูกต้องแล้วใช่ไหม มีคนมาเห็นเสน่ห์ แสดงว่าต้องมีคนอื่นๆมาเห็นเสน่ห์ของเราอีกนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะว่าเราจะชอบไหมคนที่กำลังส่องนะครับ นึกถึงตัวเองนะครับ แล้วเลือกไพ่นะ นี่คือกองที่หนึ่งนะครับ กองเรือ กองที่สองครับ กองม้า และกองที่สาม กองบิชอปครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งครับ กองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆนะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือ The Day Trader นะครับ ชาวกองนี้ energy ของคุณดูเป็นคนเทรดเก่งนะ เป็นคนเทรดเก่ง เป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงานนะครับ ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรนะ คุณอยู่ในเส้นทางครับ มันคือเส้นทางของคุณอยู่แล้ว คุณก็ค่อยอัปเกรดอัปเดตตัวเองไปในแต่ละวันนะครับ คุณจะสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อยสิ เพราะคุณมีความเฉียบแหลมในด้านการใช้เงินในด้านการคิดคำนวณ ในในด้านการหาเงินนะหรือเปล่า Strength นะครับ เก้าดาบ เออแต่ดูคุณเป็นคนแบบคิดเยอะนะ Tower แล้วก็ห้าดาบ ชาวกองเนี้ยตัวคุณดูเป็นตัวของตัวเองนะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก สูงปรี๊ดเลยนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ มั่นใจจากภายในนะ แต่ออกจะเป็นคนที่แบบคิดมากนิดนึง กว่าที่เราจะมีความสัมพันธ์ จิตของเราจะเป็นจิตที่เขาเรียกว่าอะไร จิตแบบ จิตประเภท กังวล ประเภทระแวงนะครับ เลยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะครับ เออ มัน type ของจิตเราอ่ะ จะเป็นคนที่แบบกังวลระแวง คิดมาก คิดแล้วคิดอีกอ่ะ กลัวความผิดพลาดนะ ข้อดีก็คือเรามักไม่ค่อยพลาด แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราพลาดแล้วเราชอบหวดตีตัวเอง อย่าไปทำอย่างนั้นบ่อยๆนะ เออเพราะเรามีการ criticism ใส่ตัวเองมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับ มันทำให้เราเป็นคนหงุดหงิดง่าย ทำให้เราเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับทำให้เราเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์เสียง่าย แต่ถ้าใครที่เท่าทันจิตตัวเองเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันจะเบาลง คุณก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังโมโหเราโมโหเพราะความคิดชุดนี้อยู่ใช่ไหมเพราะความเชื่ออันนี้อยู่ใช่ไหมแล้วมันจริงหรือเปล่าที่เราเคยคิดที่เราเคยเชื่อ <coughs> เห็นไหม เราก็จะจัดการคุมอารมณ์ของตัวเองได้ <coughs> ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเก็บกดด้วยนะ เราแค่เข้าใจว่าตัวเรามีรูปแบบความคิดยังไงนะครับ คุณเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับ แล้วเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะเข้มแข็งแบบ ปกครองดูแลดูแลลูกน้อง ดูแล บริวารน่ะได้ดีนะ ได้ดีกว่าผู้ชายเลยบางทีนะครับ ส่วนเป็นผู้ชายก็จะมีความเข้มแข็งสูง แต่เป็นคนไม่ยอมคนนะชาวกองนี้ ความรักมันก็ต้องมีความอ่อนหวานบ้างอะไรบ้างนะ ใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆเขาเป็นใครครับ High Priestess ครับ หกถ้วย สองถ้วย แล้วก็ Empress ชาวกองนี้มักจะแพ้ทางคนที่ชอบเอาอกเอาใจ นะ ผู้ชายที่แบบหน้าหวานมีความหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เอออาจจะติดความเจ้าชู้นิดๆนะครับ เขากำลังส่องคุณอยู่นะ คนประเภทนี้นะครับ เวลาที่เขาเข้ามาเนี่ย เวลาที่เขาคุยกับใครก็ตาม คนที่คุยกับเขาจะตกหลุมรัก จะตกเสน่ห์เขาได้ง่าย นะครับ จะตกหลุมรัก ตกเสน่ห์ มีความรู้สึก ชอบเขาอะได้ง่าย อืม แต่มาไฮพิษเป็นไพ่ใบแรก พี่เข้มขอดูก่อนว่าเจ้าชู้ไหม เพราะมันเป็นไพ่ที่แบบมีความเกี่ยวข้องกับความเจ้าชู้ก็ได้นะครับ อืม คนนี้ไม่เจ้าชู้นะ เพราะดูลักษณะแล้วจะเป็นคนที่แบบทำงานทำงานเดิมๆซ้ำๆ แต่ทีเนี้ยโจทย์มันก็อยู่ตรงที่ว่าตัวเขาอะมีความหวาน มีไลฟ์สไตล์ของความหวาน มีไลฟ์สไตล์ของความแบบความกลมกล่อม ความละมุน ความน่ารัก แล้วก็มีความรักให้กับ ให้กับคุณน่ะ แต่ทีนี้ เออมันมีไพ่ High Priestess เนาะ คือตัวเขาเป็นคนหวานนะ เวลาคุยกับใครอ่ะ คนนั้นจะติดเสน่ห์ แล้วคุณก็มักจะแพ้ทางคนประเภทนี้ เพราะว่าตัวคุณไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครง่ายๆใช่ปะ เออ แล้วคนประเภทนี้ก็จะแบบ จะเข้ามาในใจของทุกคนได้ง่ายอยู่แล้วอ่ะ เขาคุย เขาดูฉลาด เพราะว่าเขาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาก็รู้เรื่อง หรือถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเขาไม่รู้เรื่อง เขาอาจจะเล่าได้ว่าคนรอบข้างเขาอะรู้เรื่องนี้มาอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็จะมีการพูดได้ว่าเออคนรอบข้างเขาคนนั้นคนนี้รู้เรื่องนี้ เคยได้ยินคนอื่นพูดมาประมาณนี้ หรือถ้าเขาไม่มีความรู้ใดๆเลยในเรื่องนั้นที่คุณพูด เขาจะเป็นผู้ฟัง นะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบถามตอบอ่ะเหมือนหลอกให้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะถามตอบแล้ว เวลาที่ใครพูดกับเขาเขาก็จะแบบ ก็จะตกหลุมรักเขาไปเองโดยปริยายอ่ะเขามักจะเป็นคนที่แบบสวยนะหน้าหวานถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับคุณก็จะเจอผู้หญิงที่แบบ หวานหวานหน้าหวานเลยรู้จักพูดรู้จักเอาอกเอาใจนะครับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะขอดูหน่อยซิ สองดาบนะครับ The Star นะ สิบถ้วยแล้วก็ The Sun เฮ้ยมันเป็นความแตกต่างว่ะแต่ว่ามันเข้ากันได้ว่ะเพราะเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณอ่ะเขาจะพยายามพลิก พลิกด้านดีๆของคุณพลิกด้านหวานๆของคุณในขณะเดียวกันเวลาคุณอยู่กับเขาอ่ะคุณก็จะมีการพลิกมุมมองคือไม่ต้องไปบังคับให้เขาคิดเหมือนเราหรอกแต่ว่ามันจะมีการพลิกมุมมองที่แบบ มันเกิดขึ้นโดยการแชร์ทัศนคติกันอ่ะมันก็เลยจะดึงดูดนะครับแล้วคุณก็เป็นคู่กันได้เป็นคู่ชีวิตกันได้ในสิบถ้วยนะครับแล้วก็ The Sun ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเขาหรือเปล่าถ้าชอบก็ไปต่อนะครับถ้าไม่ชอบก็เลือกคนอื่นนะโอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคเพื่อนๆสวัสดีด้วยชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเราคือกองม้า นะ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับคือไพ่ Success นะครับเป็นไพ่หกเหรียญนะบ่งบอกว่าใครหลายคนที่เลือกกองนี้คุณมีความสำเร็จมีการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเออชีวิต ใช้ชีวิตได้แบบ เป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถแบ่งปันได้ด้วยรู้จัก give and take ไง ชาวกองนี้เป็นนักธุรกิจได้ดีเพราะรู้จัก give and take คือไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นนักธุรกิจได้แต่ เป็นได้เพราะคุณรู้จัก give and take รู้จักที่จะให้คนอื่นให้คุณค่าส่งมอบมูลค่าส่งมอบคุณค่าไปยังสังคมและแน่นอนสังคมที่ได้ได้พบเจอได้เห็นได้รัก ได้เจอตัวคุณเนี่ย เขาก็รู้สึก เขาก็สัมผัสได้ว่าเออตัวคุณก็เป็นผู้ให้นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณสมควรจะได้รับ เรามาดูกันนะครับก่อนที่จะดู topic ของเราขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อยซิ คุณเป็นใครหรือว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะครับ Emperor Justice ไม่ใช่ Justice ว่ะ Hangman นะ Emperor Hangman ราชินีไม้แล้วก็ อัศวินถ้วย คุณเป็นคนที่จริงจังนะทำงานใหญ่ได้นะครับแล้วก็มักจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของการดูแลดูแลคนอย่างเงี้ยก็เก่งนะครับ เออทำงานได้ดีฉลาดนะครับมีความรู้แล้วก็เป็นคนอินดี้อินดี้สิ่งที่คนรู้อ่ะคนอื่นบางทีมักไม่ค่อยรู้นะครับยังมี Hangman อยู่ตรงนี้เออ เป็นคนที่แบบอุทิศตนให้กับการเรียนการงานอย่างจริงๆ นะครับ เป็นคนช่างสงสัยด้วยนะครับ คิดมุมกลับปรับมุมมองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่สำคัญคือเสน่ห์ของคุณนะครับเวลาที่คุณพูดเนี่ย ใครๆก็รักคุณนะครับใครๆก็ชอบคุณ อัศวินถือถ้วยเนี่ยเขามาพร้อมกับคารมนะครับตัวคุณก็ดูแล้วเป็นคนที่มีคารมหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่แบบคุณได้ทำงานได้แบบที่พัฒนาไปเมื่อกี้เลยมีงานมีการเรียนมีอะไรอย่างเงี้ย มันจะประสบความสำเร็จคือ อย่าไปมองตัวเลขนะอย่าไปมองเรื่องเกรดหรืออย่าไปมองเรื่องแบบมูลค่าทางการเงินแต่คำว่าสำเร็จในที่เนี้ยมันให้ประสบการณ์ชีวิตให้ความรู้ ความเก่งในเรื่องนั้นๆนะครับ เนี่ยระยะทางของคุณเขาเรียกอะไรเรื่องเหตุการณ์ระหว่างทางคุณมีค่าเสมอนะครับ และคุณก็เป็นคนที่ อัศวินถือถ้วยมีเสน่ห์มีคารมเวลาพูดและใครก็รัก ใครละกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆ Empress นะครับ Tower อัศวิน ไม้แล้วก็ Magician เพราะเป็นคนฉลาดนะครับฉลาดแล้วก็ทำงานเร็วทำงานไวอาจจะเป็นคนที่แบบ พูดเร็วพูดไวทำไวปากไวไปนิดนึงนะ บางครั้งดูเหมือนจะเป็นคนอวดดี แต่เขามีดีให้อวดนะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นคนอวดดีแต่ว่ามีดีให้อวด แล้วเนี่ย ไพ่ Magician เป็นคนฉลาด เออชาวกองนี้มีแนวโน้มสูงเลยที่ว่าสติปัญญาของคุณกับเขาอ่ะมันมีการเชื่อมโยงกัน ลักษณะของการเชื่อมโยงกันระหว่างสติปัญญาของคุณแล้วก็เขาอ่ะ คือคุยแล้วแบบฉลาด คนฉลาดคุยกัน เขาจะเป็นคนที่แบบรอบรู้รอบรู้เรื่องต่างๆรอบรู้เรื่องต่างๆนะครับ ดินน้ำลมไฟอย่างเงี้ยเออเขาจะมีความรู้นะครับแม้ว่าจะดูอวดดีไปนิดนึงแต่ก็มีดีให้อวดทำงานเร็วนะครับทำงานไวแต่ออกจะใจร้อนไปหน่อยนะครับ มีความน่าสวยน่าหวาน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะสวยหวานถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะจะหล่อหล่อแบบเกาหลีอ่ะเออคนเกาหลีเขาเน้นแบบทำให้หน้ามันหวานเข้าไว้ใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับพลังงานของ ชาวกองนี้นะครับ พอเขากำลังส่องคุณอยู่เงียบๆนะคนนี้ แล้วเขาจะ ออก action หรือเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ดูซิไปได้ไหมไปรอดไหมแปดดาบช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้มีการออก action เลยนะ เก้าดาบเขาก็คิดมากอะกว่าจะออก action กว่าจะอะไร ไม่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 ค่อยเป็นคนที่แบบจะออก action ตอนแรกๆจะนิ่งมากเลยนะครับจะเป็นการส่องอยู่แบบเงียบๆเออตาม topic เลย topic บอกว่าใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆนะครับเป็นคนหน้าสวยหน้าหวานทำงานเก่งนะครับอาจจะมีความอวดดีนิดๆแต่มีดีให้อวดอารมณ์ร้อนนิดๆแต่ทำงานไวนะ อาจจะใจร้อนหน่อยๆเนาะ เพราะไม่ชอบอะไรที่มันยืดยาดใช่ไหม Action ช่วงแรกๆจะนิ่งมากเลย กว่าที่จะมีความรักคนนี้จะคิดแล้วคิดอีก เออ บางทีคนที่เรียนสูงอ่ะเขาจะมีความรักยาก เพราะเขาจะไม่ชอบให้แบบความรักมันต้องพัง ถ้าจะมีความรักก็ต้องศึกษาเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย สงสัยต้องต้องดู channel อู่ซ่อมความรักแล้วล่ะ channel อู่ซ่อมความรักใน search ใน YouTube นี่จะเจอนะ <laughs> เจอไปเข้มเองครับ เป็นอีกช่องหนึ่งนะ เนี่ยกว่ากว่าจะรักก็ต้องคิดแล้วคิดอีก คนที่ส่องคุณละเอียดนะ เพราะเขาดูว่าแบบไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันไหม ศีลเสมอกันหรือเปล่า นี่คือ นี่คือไพ่สันตะปาปานะ เป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะครับ ก็ลักษณะคือ กว่าจะรักก็คือเป็นคนรักยาก กำแพงสูงนะ แต่เขาใช้เวลาแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่อง ถ้าเรามีการหยอดหรือการโปรยเสน่ห์อะไรเอาไว้ ซึ่งคุณมี <laughs> มีอัศวินถ้วยนะครับ มีเสน่ห์ มีคารม เวลาลงรูปคุณจะรู้จักวางแคปชั่น ถ้าใครยังไม่ได้มีการวางแคปชั่นหรืออะไรเงี้ย ลองทำดูนะครับ สองสาม เดือน เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของการลงเฟซ เวลาลงแล้วมันดูดีอ่ะ คือจะมีคนอยากติดตามอ่ะนะ และแน่นอนว่าเขาส่องคุณเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะรักคุณเรื่อยๆ โดยที่แบบกำแพงสูงเนี่ยเขาไม่ลดกำแพงนะ แต่จิตวิญญาณของคุณมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ โดยที่เขาดึงเข้าไปเอง เข้าใจไหม โอเค ครบถ้วนนะครับ เจอกันท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับสวัสดีชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Justice นะครับ เป็นไพ่ของความยุติธรรมนะครับ ของการเป็นตำรวจทหารศาลนะครับ ของความเท่าเทียมนะครับ มีตาชั่งสองข้างเท่ากัน ต้องเป๊ะนะครับ ต้องเป๊ะระหว่างทุกคนนะครับ คนปิดตาในที่หมายถึงว่าปิดตาของตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ดู ไม่ให้ใช้อารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องนะ ต้องทุกอย่างต้องเป๊ะจริงๆ ต้องไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง คนนั้นผิดคนนี้ถูก จะไม่ตัดสินไปตามอารมณ์ของตัวเองนะครับ ดูแล้วเป็นคนจริงจังนะเนี่ย บทจะดุก็ดุนะคุณเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้วคุณนะครับ คุณเป็นใครที่ดึงดูดความรักนะ ใครกำลังส่องคุณอยู่แบบเงียบๆ อืม เรามาดูกันนะครับว่าพลังงานใดที่ดึงดูดนะครับ พลังงานของคุณนะครับ ด้านใด ราชินีถ้วยนะครับ คุณดูเป็นคนที่แบบอ่อนโยนนะครับ มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะ มีเดวิลด้วยนะครับ คนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็หลายคนหลายหลายครั้งเนี่ย ชาวกองเนี่ย มักจะเติบโตมา ด้วยกับโชคลาภนะครับ กับความโชคดี แต่ว่าชีวิตตอนต้นหรือว่าการมีรักครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จยากหน่อยนะ คือมันจะขรุขระนิดนึง ลักษณะของไพ่สามดาบอะคุณอาจจะไปเจอคนที่แบบ เขาหลอกลวง เออ เขาเจอไปเจอคนที่แบบเอาเราไปพัวพันกับรักสามเศร้า หรือคนที่ไม่จริงใจไม่จริงจังอะ มักจะมาทำให้เราเสียใจก่อนเนาะในครั้งแรกๆ แต่คุณสามารถเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นได้นะครับ คุณจึงมีวุฒิภาวะสูงนะครับ แล้วก็เข้าใจโลก หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะแอบสอบ เป็นคนที่อารมณ์หวั่นไหวอะ แอบสอบอารมณ์คนอื่นได้ง่ายๆ ความสุขความทุกข์คุณจะรับรู้เหมือนมีเรดาร์ตรวจจับ นะ คือรับรู้เรื่องอารมณ์ แต่เวลาตัดสิน เวลาทำงานคุณยุติธรรมนะ จะไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย คุณเป็นคนเก่งมากในเรื่องนี้ เพราะคุณรู้จักแยกแยะ นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าตัวคุณมีวุฒิภาวะ ตัวคุณมีความเป็นผู้ใหญ่ ตัวคุณเติบโตนะครับ โตแล้วนะ ใช่ไหม เออ โตแล้วหรือเปล่า อ่ะ ขอดูหน่อยซิว่าแล้วเขาเป็นใครนะครับที่กำลัง ส่องนะ ส่องคุณหรือว่าดูคุณอยู่แบบเงียบๆ เขาคนนั้นนะเป็นใครครับ ห้าดาบนะครับ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมาก แต่บางทีจะดื้อๆนิดนึงนะครับ สิบเหรียญนะครับ เจ็ดถ้วย แล้วก็อัศวินเหรียญ ลักษณะตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีจินตนาการนะครับ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย นะ อัศวินถือถ้วยอย่างน้อย เอ้ย ถือถ้วยถือเหรียญ อย่างน้อยก็มาพร้อมเงินนะครับ มีกองเงินกองทองนะครับ ถือเงินถือทอง ช้อนเงินช้อนทองมาเกิด แต่เขาจะมีความเอาแต่ใจนิดนึงนะ มีไพ่ห้า ห้าดาบอยู่ตรงเนี้ย เขาจะมีความเอาแต่ใจนิดนึง บางทีแอบ แอบ แอบจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นิดๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปกับเขาเนี่ย คุณอาจจะต้องมีแบบมีลูกอ้อน แต่ต้องมีความยุติธรรม คือเป็นคนที่ปรับ balance ตัวคุณก็ต้องมี balance ว่าเออ เราก็ไหวแค่นี้ เราโอเคแค่นี้ แต่เรื่องบางเรื่องที่เธอเสนอมามันไม่โอเคนะครับ ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสาร มีการพูดคุยกันแบบชัดเจนนะครับ นะ มีการเขาเรียกว่าขีด boundary นะ เพราะคนคนนี้เนี่ยบางทีเขาจะมีความเอาแต่ใจนะครับ เออ อารมณ์เหมือนเป็น เป็นลูกคุณหนูเย่อหยิ่ง เอาแต่ใจนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่เวลาเขาคุยกับใครอ่ะ ทุกคนจะชอบคุยกับเขานะ เหมือน เหมือนมีเสน่ห์เหมือนกันน่ะ เออ มีเสน่ห์ มีคารมนะครับ และตัวเราเป็นคนที่ดูแลดูแลจิตใจคนอื่นได้ เวลาที่เราแบบให้เขา เออให้เขาได้สัมผัสด้านดีๆของเรา ในขณะเดียวกันเราก็บอกเขาในเชิงจิตใจจิตวิญญาณว่าถ้าเธอไม่ดีฉันพร้อมไปเหมือนกัน นะครับ นี่คือการวางตัวแบบมีคุณค่า คือการ บอกเขาอะแต่ไม่ใช่ไปบอกตรงๆ เธอเธอฉันมีคุณค่านะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่เป็นการบอกโดยการกระทำเพราะไอ้เรื่องนี้แหละที่เขาบอกว่ามันหนักแน่นกว่าคำพูดนะครับ คนนี้จะเอาอยู่นะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยก็จริง แต่เขาก็จะมาเปย์คุณนะ แต่ปกติเขาจะงกงกนะ เขาจะงกกับคนอื่น เขาจะงกกับแบบเรื่องการงานเรื่องการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่กับคุณเนี่ยจะไม่งก อันนี้มันคือการแสดงความรักอย่างหนึ่งละ มันคือการแสดงความรักของเขาแหละ คือการ ไม่งก ไม่กักกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ เขาจะออก action อะไรยังไง The Fool นะครับ Emperor นะครับ อัศวินไม้คนนี้เข้ามานะครับห้าถ้วย แต่ action ของเขาช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ จะต้องมีการปรับตัวกันเยอะเลยพี่เข้มขอดูห้าถ้วยหน่อย ต้องมีการปรับตัวกันเยอะเพราะความรักมีการเดินทาง และตัวเราเองก็ต้อง บอกให้เขารู้ด้วย อาจจะไม่ใช่บอกด้วยคำพูด แต่อาจจะบอกด้วยการกระทำก็ได้ว่าถ้าเธอไม่ดีฉันพร้อมไปนะ เพราะเป็นการยืนยันคุณค่า ตัวฉันก็มีคุณค่านะ นี่คือไพ่ The Fool นะครับ จะมีการเข้ามาจีบ ช่วงแรกของความรักอาจจะดูยังไม่ค่อยจริงจังมาก แต่จะเป็นการจีบเวลาคุยก็คือคุยสนุกคุยแบบเด็กๆอ่ะ มันเริ่มต้นจากความเป็นเด็ก อ่า เมื่อเด็กโตมาก็เป็นวัยทำงาน <laughs> เออ ความรักไม่มีการเติบโตจริงๆนะครับ ก็พยายามเข้าสู่ความรักในแบบที่ผู้ใหญ่กำลังคิดถึง กำลังหมายมั่นปั้นใจว่าเออความรักมันต้องหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีการเข้ามาจีบเข้ามาหยอดนะ เออ แล้วก็อาจจะมีการชวนไปเที่ยว เพราะไพ่ใบนี้ ใบนี้ และใบนี้นะครับ สามใบนี้ ใบนี้ด้วย สี่ใบนี้ จะบ่งบอกถึงการเดินทางหมดเลย อาจจะมีการชวนไปเที่ยว อาจจะมีการพูดเรื่องต่างประเทศ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่า นี่คือลักษณะของ action ของเขา นะครับ ก็จะไปพูดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง อ่ะโอเค ครบถ้วน เจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะ ไพ่ใต้กองของเราคือไพ่เกณฑ์นะครับ ช่วงนี้คงเป็นช่วงที่คุณกำลังได้รับกำลังรับโชครับทรัพย์อะไรหลายๆอย่างจากจักรวาล พอพี่เข้มดูทั้งสามกองอะไพ่ออกมาค่อนข้างดี อย่างน้อยมันต้องเป็นกลางและค่อนข้างไปในทางที่ดีอะเออก็คือเป็นคนดวงดีมารวมตัวกันตรงนี้เนาะเป็นคนที่ โชคดีอะตัวคุณก็คงจะได้รับอะไรจากจักรวาลในช่วงนี้เช่นกัน นี่คือพลังงานโดยรวมนะ ก็เป็นไพ่เอ่อเก้า เก้าเหรียญไง นะช่วงนี้คุณเองก็กำลังจะได้รับอะไรหลายๆอย่างจากจักรวาลนะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะเจอความรักแล้วรู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้ตรงสเปคเราเท่าไหร่เลยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตรงสเปคเราก็สคิปคนนี้ไปก็ได้ เราก็ไม่เอาก็ได้นะครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเออ ตัวเราน่ารักนะเขาถึงเข้ามาเขาถึงเข้ามาชอบ นะแต่เราจะเอาหรือไม่เอาก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้เลือก เลือกด้วยตัวเองนะครับ โอเคครบถ้วนแล้วนะครับกับทุกกองทุกคำทำนายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับ ช่องทางการสนับสนุนอยู่ใน description นะครับหรือว่าดูคลิปอื่นๆพี่เข้มก็จะพูดถึงช่องทางการสนับสนุนทุกคลิปอยู่แล้วนะ เนี่ยวันนี้ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง คือพี่เข้มอ่ะรู้จัก เอ็ม บี ที ไอ ไหมมันเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพในทางจิตวิทยาใช่ปะเชื่อไหมพี่เข้มได้ ไอ เอส ที พี แล้วไอแบบทดสอบทางจิตวิทยาซึ่งมันจิตวิทยาเป็นวิชาเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยนะ มันบอกว่าพี่เข้มอ่ะไม่เหมาะเป็นนักจิตวิทยา <laughs> เออในขณะเดียวกันพี่เข้มเอาดวงตัวเองมาเปิดดูเปิดด้วยวิชาไอ้นี่ เอ่อ วิชา astrology อ่ะ นะเออมีตำราด้วยนะ คือไม่ใช่เปิดด้วยไพ่นะ astrology ก็จะเป็นโหราศาสตร์โหราศาสตร์ก็จะเอาดวงดาววันเดือนปีเกิดของเราอะมาคำนวณเวลาตกฟากแต่มันเป็นโหราศาสตร์ฝรั่งไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะครับพี่เข้มก็เปิดไปดู มันบอกพี่เข้มเป็นนักจิตวิทยาได้ อ้าว งง งงเลยนะและตีความก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองด้วยเพราะพี่เข้มก็จะไปหาแบบ บางทีไปหาหมอดูฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ซึ่ง ก็ใช้เงินเยอะอยู่นะ เออลองไปดูเขาดูอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอ่านให้นะเขาก็เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะพี่เข้มก็ไปแปล เออ รู้สึกว่า astrology อ่ะ มันแม่นกว่า เอ็ม บี ที ไอ อีกนะ เออ มันดู มันดูแล้วแบบแม่นกว่า ก็ ก็งงเหมือนกันเนาะ ว่าแบบ เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าใน ในมุมของ เอ็ม บี ที ไอ มันก็ตรงส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเพื่อนพี่เข้มมาที่รู้จักพี่เข้มมา แล้วก็หลายคนที่เลิกคบพี่เข้มไปเนี่ย ก็เลิกคบเพราะข้อเสียของ ไอ เอส ที พี นั่นแหละนะ <laughs> ก็ ก็ เออ ก็ ก็เราก็ต้องยอมรับตัวเองเนาะ แม้ว่าเขาจะเลิกคบ แต่ว่าตัวตนของเราก็ยังต้องรักตัวเองอยู่นะ คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบเราก็ได้ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของเราเองนะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงแบบ astrology อะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะเปิดดีไหมนะ นอกจากเปิดไพ่ แต่มันต้องใช้วันเดือนปีเกิด เราต้องใช้เวลาเกิดกับสถานที่เกิดด้วย เพราะว่าโหราศาสตร์เขาจะคำนวณไอ้ ไอ้ เรื่องพวกนี้เพื่อคำนวณหาเวลาดวงดาวณวินาทีที่เราเกิด ณวินาทีที่เราเกิดอ่ะ เออ ดาวดวงไหนอยู่ตรงไหน เขาจะเอาตรงนั้นแหละมาทำนายนะครับ แล้วก็ทำนายอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าทรานสิต ดาวจรนะ ภาษาไทยเรียกดาวจรนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆนะ เดี๋ยวเมาส์เพลิน เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ